นะฮะ และที่ชอบมากคือใกล้บ้านมากอ่ะ5 นาทีถึง <laughs> แต่ต้องรอสวัสดีค่ะสวัสดี อันนี้นักแสดงนะฮะ ทยอยกันมาแล้ว มาแล้วช่างผมของเรานะฮะ ใจโกะ
อยู่ไหนคะกระเป๋า
เอ้ยกระเป๋าอยู่ที่รถ ไป
สวัสดีค่ะ Good morning ตอนเช้าค่ะ
ข้าวมาส่งแล้วนะฮะ นี่อันนี้กล่องข้าว จะถ่ายไปลงช่อง YouTube นะฮะพี่ขออนุญาตนะคะ อันนี้ทุกคนก็ต้องเขียนไทม์ไลน์นะฮะเหมือนที่พี่เคเลนเขียนเมื่อวานนี้ ฉันเห็นแต่กระดาษไหม เด็ดเด็ด อันนี้ก็คือการขายงานนะฮะแต่งตัวแล้วก็ ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูนะฮะ ว่าเขาโอเคกับเสื้อผ้าหน้าผมไหมนะ นี่ก็คือเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะครับ ขายลูกค้าดูนะฮะ ว่าเขาชอบแบบไหนเนาะ อันนี้ก็มา ซ่อมผมเล็กน้อยนะฮะ ป้าใจก็มาซ่อมผม นักแสดงนะฮะก่อนจะเข้าเซตไป10 โมงแล้วยังไม่มีใครกลับมาเลยครับ ทุกคนยังอยู่ที่ location นะฮะ เงียบเลยอะต่างจากเมื่อเช้านะฮะ นางแบบเรามาแล้วนะฮะ โอเค ฮัลโหล แต่งหน้าเสร็จแล้วครับ ก็มาทำผมต่อนะฮะคนนี้เนี่ยก็เป็นนางแบบนะฮะ เขารับบทเป็นแบบสาวออฟฟิศอะไรแบบเนี้ย เป็นชาวต่างชาตินะฮะ
หัวหน้าครับนี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
อันนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลัง ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้า นะ ชอบความจิกกล้อง สวยสวย นักแสดงก็กลับเป็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่ เป็นไงบ้างคะ It's okay?
โอเคสนุกดี
Yeah.
Yes, okay.
Nice.
We wait to see the next location now.
So good.
ที่จอดเดี๋ยวมานั่งกินร้าน
เรียบร้อยแล้วเราก็จะย้ายกองกันนะฮะ ไป location ที่2นะ ชื่อว่า WDistrict ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะฮะ ถึง location ที่2แล้วครับ ที่ WDistrict นี่เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไป ที่ ห้อง makeup นะฮะ แวะเมื่อกี้ มาดูบรรยากาศนะฮะที่ WDistrict กันนะครับ เป็นยังไงนะฮะ ใหญ่โตสวยงามนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกับเป็น เหมือน community mall ฮะ แล้วก็มี คอนโดมิเนียม อยู่ในตัวเดียวอยู่ในที่เดียวกันครับ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะฮะ นี่ มีร้านชาบูนะ ก็มีร้านน่ารักน่ารักนะครับ ร้านชาไข่มุกก็มีครับ อันนี้เหมือนอาหารอินเดียเลย ร้านอาหารอินเดียนะฮะ เห็นป้ายสตาร์บัคด้วยครับ มีร้านขายของเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ นี่มีสตาร์บัคด้วยครับ เอ๊ะเสียงวีบอกอะไร อันนี้ออกมาข้างหน้านะครับ จะอยู่ตรง ถนนสุขุมวิทนะครับอันนี้คือถนนสุขุมวิทนะ อุ้ยอันนี้ร่วงอ่ะเกือบหล่นมาทับแน่ ครับถัดไปเนี่ยเป็นถนนสุขุมวิท 69/1นะฮะเป็นซอยสุขุมวิท 69/1แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงก็เป็น สุขุมวิท 71ครับ หรือที่เรียกว่าซอยปรีดีพนมยงค์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่อันนี้คือทางเข้านะครับเมื่อกี้พี่ก็เลยก็เข้ามาทางเข้าตรงนี้นะฮะ ก็มีร้านเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะร้านอาหารญี่ปุ่น มีหลายแบบอะมีหลายอย่างนะฮะ หมึกย่างลอยไฟ มิสเตอร์เชฟ ร้านชื่อว่าสลิมพิก หรือหมู ผอมๆนะฮะ ไม่รู้ขายอะไรเหมือนกัน แต่ที่เราจะเข้ามาก็คือนี่ร้าน 7-Eleven ฮะ จะมาซื้อกระดาษทิชชู่เพราะว่าทิชชู่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ซับหน้า นางแบบนิดนึงครับ อ๋อ ก็จะมีคนมารอคิวนะฮะ ต่อคิวเพื่อที่จะซื้อไอศครีมร้านนี้นะฮะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ บินทาโร่ไม่แน่ใจขอโทษนะฮะถ้าอ่านผิดนะ พี่ก็เลยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ น่าจะอร่อยแหละคนต่อคิวเยอะเลยอ่ะดูดิ เนาะวันไหนว่างๆสักวันเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าเนาะ ครับ ขณะนี้คือเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้วนะฮะนี่เดินกลับบ้านแล้วนะ อันนี้ทีมภาพนิ่ง กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว เดียบ๊ายบาย
ขอเบรกสักครู่เดี๋ยวแต่ recheck ก่อนว่า ตอนเขาเปลี่ยนเป็นชุดสปอร์ตอ่ะเขาต้องเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่า
อ๋อโอเคได้ได้ได้
น้ำแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ได้จ้ะได้
คิดเขาไม่ได้บอกนะแต่ว่า
โอเค
ก็ยังไม่ได้กลับนะฮะ ให้อยู่ต่อแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็นั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง เสร็จงานของจริงแล้วนะฮะ <laughs> ไม่จกตาแล้วอ่ะจะลองลาทีมงานก่อน ขอบคุณนะคะ ดีค่ะ ไปกลับบ้านกัน อันนี้คือทางขึ้นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์กัน รอด้วย
จันเบอร์5
ก็ขึ้นลิฟต์ ลิฟต์มันพาขึ้นมาแล้ว
ที่ไหนละครเนี่ย เจอรถละ แรงมากออกยังไงล่ะ
นี่ละมั้ง
อ๋อ
นี่ไง
ไปทางนู้นแหละ
ยังไง
ไปทางนู้นแล้วเดี๋ยววนกลับมาใหม่
เอาค่อยไปทางนี้จ้ะ
อ๋อ
นั่นน่ะออกไปทางนู้นน่ะ ที่เรา
อ๋อที่เรา
ตอนมาที่แรกอ่ะ
เขาที่เขาไม่ให้เราเข้านี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่รหัสยาน แต่เราต้องไปออกข้างหน้านะ เหมือนอันนี้ ออกได้ปะวะ
ออกได้สิ
นี่ไงทางออกญี่ปุ่น
ไม่ได้ต้องออกทาง visitor เนี่ย
ทางเข้าออกผู้อาศัยใช่ไหม
เท่านั้น
อืม
visitor ต้องออกทางนี้เพราะเขาจะได้เคลียร์ตังค์ ดีขึ้นมาทันที
ขาเข้าเราไม่ได้บัตรอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่ได้เขาเคลียร์ตังค์ไปแล้ว
ไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
เขาเขียนเขาแจ้ง
ขอบคุณค่ะ
ทะเบียนไว้หมดแล้วค่ะ
เออใช่นี่หว่า
ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ
เพราะเขามาขอ
เปล่าตาลุงมาขี่ขโมยตรงนี้